สวัสดีค่ะมาพบกับสาวบัวฟองนะคะ วันนี้ก็เป็นวันงานแล้วนะคะน้องจะออกไปถ่ายทำบรรยากาศงดงามสิ่งงดงามในเชียงตุงนะคะให้ชมนะคะ คือ ไม่ว่าเมืองไหนเนาะถ้าเจริญขึ้นอ่ะ มันจะเปลี่ยนเนาะไม่ว่างานอะไรก็มันเปลี่ยนไม่เหมือนเดิมแบบนี้นะคะ แล้วก็บันทึกสิ่งดีๆ สิ่ง ที่แบบว่า งดงามในเชียงตุงเนาะบันทึกเอาไว้นะคะเผื่อวันข้างหน้าเนาะ เราแกะขึ้นมา <laughs> กลัวไม่มีแบบนี้นะคะเนาะ ไปดูพร้อมกันนะคะ งานบวชพระเชียงตุงนะคะ จะเป็นยังไงแล้วอย่างจะมา น้องจะมา พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ งานบวชนะคะทำไมทางไทยถึงบวชพระนิยมบวชพระ ทำไมเชียงตุงนิยมบวชเณรก่อนแบบเนี้ย โอเคเดี๋ยวมาพูดให้ฟังทุกคน
อย่างไม่ไหว
<laughs> สมอขี่คอตู้ปีใหม่นะสมอขี่คอล่ะ
ไม่ไหวฮะไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว
มาอีกละ <laughs> เอากล่องมองเนาะ
จำเตยเลย
<laughs> กูตก
หนังก็ไผ่อะไรเลย
โอ้ ยิ้มมีกันว่าเทศเก่งยิ้มเฮ้ยไม่ใช่
นี่นะ
พิธีแห่โคตาน แห่ลูกแก้วนะคะ ช่วยกัน บ๊ายบาย บันทึกสิ่งงดงามทางเชียงตุงเนาะ เอาละ โอเค ได้ทางดีๆอ่ะ หันเข้า ต้นกลมต้นนี้สักนี่ หลังจากแห่โคตานนะคะ ก็เข้ามาในวัด เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศในวัดนะทุกคนคือ จะบอกว่า มันจะเป็นที่ของใครของมันอะแบบว่าเนี่ย ที่เราญาติของเราก็จะเป็น ฟ้าใหม่นะคะแล้วก็อยู่ที่นี่เนาะ ก็แบบว่าเป็นญาติใครญาติมันแบบนี้เนาะก็ คนก็แบบว่า ไปส่งมานะคะ ก็อยู่ที่ใครที่มันแบบนี้เลยนะคะ คนจะเยอะขนาดไหน เดี๋ยวมีสาวสวยมาด้วยนะวันนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูสาวสวยๆเฮ้ย เชฟฟี่กับหนุ่ม <laughs> นี่น้องบัวแก้วทักทายกล้องฉันหน่อยสิ โอเคนี่สาวๆบ้านกวางนะคะนี่สาวคนนึงนี่สาวสวยชื่ออะไรชื่ออะไรน้องชื่ออะไร หลาวพองนะคะนี่ รุ่นน้องนะทุกคนดูเหมือน จะเปลี่ยนกันเยอะ ไปทุกคนเราไปซื้อของกินกันเนี่ยมีคนมาขายของกินเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปหาน้องเหมยนางเอกของเราก่อน วันนี้ขอให้น้องเหมยเป็นนางเอกแล้วกัน โอ้อยู่นี่ไง โอ้โห ไปขโมยสิ้นใครมาใส่เนี่ย เมื่อกี้ใส่ผ้าถุงอันนะเวทไม่เป็น ก็เลยไปใส่อารมณ์นี่ทุกคน เห็นไหม
มันใหญ่
มันใหญ่ไปนิดนึงอีกหน่อยก็ใส่ได้ละ นี่ นางเอกไปเลยจ้าตอนนี้จะไปซื้อของกิน ข้าวหลามนะคะให้คุณนายย่าของเราเดี๋ยวถ้าไม่ซื้อไปอ่ะจะงอน
เดี๋ยวจะงอน
เอานะคะ
ไม่ซื้อไม่ได้ เดี๋ยวมองหน้าไม่
อ๋อ ซื้อนี่ซื้อนี่ เยอะอยู่ นี่นะคะโอ้ข้าวหลามเต็มเลย นี่ ทุกคน เขาก็มาขายของกินเต็มเลยโอ้ยอุ้ย ข้าวหลาม
ข้าวหลามกันที่
ข้าวหลามกันที่
ข้าวหลามน้อยมีข้าวหลามหลงมี
ข้าวหลามข้าวหลามทุกคน ข้าวหลามอันนั่นก็อะไรเนาะอัน ข้าวหลามกันที่ก็มีข้าวหลามอ้อยก็มีอ่ะ
เออข้าวหลามอ้อย
อันนี้อ้อยอ่ะ
อันนี้เป็นอ้อย
อ๋อนี่ <gasps> เด็กเกิดน้องเมย์เอาอะไรเอาอะไร น้องเมย์เอาอะไร
เออใส่เออใส่เออ
เอาเหมือนกันน่ะตอนนี้เอาหวานมันเขียน
เอาใหญ่อะ
นี่นะ
เอาหวานมาใส่โซ่มือเนาะ จอกมันน้ำอะไรอ่ะ
เอาน้อยเนาะน้อยเอาหวานเนอะ มัดขืนเนาะ มัดเหงเออเอาหน่อย เอาหน่อยแล้วก็เอากระเทียมเอากะ เออเอาอ้อยเอาสองอันนะ โอเคนะคะนี่นะคะ นี่ขิงส้มเนาะ
เออในขิงส้ม
ขิงส้มนะคะ วันนี้ไม่ถ่ายคลิปเหรอ ไม่ถ่ายดิ เอาลูกสาวมาอ๋อค่ะ อุ้ยอ๋อคิดว่าตังตกย้ายบ้านนะคะเพื่อนแก้ว โอ้ทางนี้เล่นเกมนะเล่นเกมอะไรโอ้โห หัวเจ้าของไม่เห็นเลย ไหน สาวมาโคโค่อะให้อะไรกันนะน้ำมันเนี่ย
โอ้ไรมาไหลเออกองดงอ่ะ
อ๋อ
ไม่กองใหญ่มาเศร้ามา
เล่นเกมเล่นเกม ทางนี้เล่นเกมนะฮะ คนก็จะเต็ม ไปไหม ไปได้ละ นี่นะคะก็ บรรยากาศในวัด โอ้เต็มวัดเลยนะคะ เพราะว่าเณรที่ พระอ่อนเณรใหม่นะคะเยอะมาก10 กว่าเลยอะ นี่นะทุกคน บวชพระใหม่เนาะ อันนี้ก็
สำเพียวเนี้ยมือสื่อทางเอาดูหน่อย
จะเข้าอุโบสถ
นะ ต้องฟังเนี่ย โอ้ลองดูโอ้เนี่ย เขามันหมดมาสักจ้องก็ซื้อกันแล้ว ข้างเส้นเก
งานนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้ สมมา พระเณรใหม่นะคะ คนกลับมาแล้วน้องบัวฟองอยู่ที่เดิมนะคะ ทุกคน คุณแม่ก็อยู่ที่เดิมนะคะ ช่วยทุกงานค่ะ ไม่ว่างานทำบุญให้คนเสีย ไม่ว่าบวชพระนะคะ ช่วยทุกงานถ้ามาบ้านกวางนี่เจอน้องทุกงานค่ะ <laughs> เราจะได้บุญไปพร้อมเขาเนาะถึงแม้เราจะไม่ทำบุญแต่ว่าเราช่วยเขาแบบนี้เราก็ได้บุญเหมือนกันค่ะทุกคนทำไปทำบุญอะได้บุญจริงเนาะโอเค เมื่อกี้น้องบอกตอนเช้าว่าน้องจะมาเล่า ทำไมเชียงตุงถึงบวชเณรก่อนนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะทุกคน ความแตกต่างระหว่างเมืองไทยกับเชียงตุงเนาะถ้าเมืองไทยอ่ะจะบวชตอนอายุที่10หรือตอนที่แบบ อายุ มีอายุแล้วแบบนี้ถึงบวชแบบนี้เนาะน่าจะที่10 20แหละเนาะถ้าเชียงตุงทำไมถึงบวชตอน อายุเล็กๆแบบนี้บวชเณรก่อนแบบนี้เนาะเล่าให้ฟังคือทางนี้นะคะก็ จะบวชตอนอายุ10 ปี 11 12 ประมาณนี้เนาะถ้าบวชแล้วก็จะ ได้ศึกษาแล้วก็ตอนอายุที่10แล้วมาเป็นพระอีกทีนะคะทางนี้เขาก็ประเพณีทางนี้นะคะก็จะบอกว่าถ้าบวชเณรแล้วมาบวชพระแบบนี้จะเป็น ผู้ชายที่บริสุทธิ์แบบนี้นะคะถ้าแบบว่า คนที่แบบมาบวชพระ นะคะไม่ได้บวชเณรมาก่อนตอนแล้วก็มาบวชพระแบบเนี้ยก็เขาจะเรียกว่าพระปู่นะคะพระปู่ก็คือแบบว่าไม่มีการศึกษา นี่ประมาณนี้นะคะก็ประเพณีทางนี้เขาก็จะบวชเณรก่อนนะคะทุกคนถ้าเหมือนทางไทยนี่น้องไม่รู้นะถ้าภาคกลางนี่น่าจะแบบว่าบวชพระนะคะแต่ภาคเหนือนะคะน่าจะ คล้ายๆเมืองเราอยู่หรือเปล่าเหมือนที่เชียงตุงอยู่หรือเปล่ายังไงก็คอมเมนต์กันมาบอกน้องด้วยนะคะจะได้แบบว่า มีความรู้เนาะว่ายังมี ประเทศแล้วก็ภาคนี้ภาคเหนือยังเหมือนเชียงตุงอยู่นะคะ เมืองไหนเหมือนบ้างก็บอกมาคอมเมนต์กันมาได้นะทุกคนเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้จะขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ